โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ผมก็จะมาแพ็คใน FC ครับจะเป็น แพ็ค7,500กับแพ็ค3,000นะแพ็ค3,000ผมจะเปิด3แพ็คครับส่วนแพ็ค7,500ผมจะเปิด7แพ็คนะแม่ง ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนะก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ บีม Channel เนี่ยบีมหนึ่งเนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับมาเพื่อไม่เสียเวลาเราก็จะมาเปิดแพ็คกันเลยนะทุกคนเนี่ย เอริคคาโนนาเช็คอะไรเนี่ยได้หมดเลยนี่กดเลย แม่งเกมค้างเฉย มาครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห มาครับจังหวะนี้เด้งน้อยมากนะครับ แม่งได้แล้ววะเนี่ย เฮ้ยสเปนว่ะอะไรวะเอที อาร์เซนอลโอ้โห เมริโน่ทุกคน โอ้โห สแต็กเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห มิเกลเมริโน่ แย่จัดเลยแย่จัด มาเรามาดูกันเลย เท้าห้าโอ้โห เท้าซ้ายนี่3เอ้ยเท้าขวานี่3เลย เราไปดูแพ็คที่2กันเลยดีกว่าทุกคน เจอกันเลย มาครับแพ็คที่2ของเรานะครับที่เราจะมาเปิดนะครับก็จะเป็นแพ็ค7,500เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยครับก็ไปจนเปิดเลยแล้วกันนะครับ กดผิดอันนะครับ เดี๋ยวผม จะพูดก่อนนะครับว่าถ้าผมได้ตัวดีผมก็จะแบบมี react แบบตื่นๆนะทุกคนเลย ครับไปเลยครับแพ็ค7,500นะครับ ก็เป็นทางด้านของ บวกน้อยมากเลย น่าจะเกลือนะอังกฤษโอ้โห CM เอเวอร์ตันใครวะ เฮ้ยอันนี้ผมเคยเห็นหน้าเขานะแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้จริงๆทุกคนแม่งเขาเป็นใครวะ ไปกันต่อครับแพ็คต่อไปครับทุกคน มาครับ แพ็คต่อไปครับ7,500เหมือนกันครับแพ็ค3,000ยังไม่มานะทุกคนเลย เนี่ยครับ จะมาเปิดอีกเช่นเคยครับ เอริคคาโนนาเช็ควิดิต อะไรเนี่ยโซต้าผมรู้จักชื่อโรดี้มิกกี้ฟันเดอร์เฟนอะไรผมก็เอาได้หมดนะซันบาอะไรพวกเนี้ย โอ้โหเรื่องเยอะอยู่นะเฮ้ย เยอะมั้งแม่งแต่เป็นตัวอะไรเราไปดูน่าจะ112นะทุกคน มา อือหือ โอ้โหออสเตรเลีย CM ฮีโร่เอ้ยใครวะ อย่าบอกนะไอ้เหี้ยนั้น มันชื่ออะไรนะเขาเฮ้อเขาเหี้ย ตัวอะไรวะเออแม่ง น่าสนใจเลยเนี่ย112แตกนะทุกคนเลย อีกแล้วนะโอ้โห ตัวมัน พอใช้ได้มั้ง มาครับต่อมาครับแพ็คที่3นะครับ ไม่ใช่แพ็คที่4ผมพูดผิด แพ็คหมดแล้วมา ครับกดแบบรวดเร็วทันใจนะครับแพ็คนี้เฮ้ยบวกเยอะอยู่นะ หรือว่า112เหมือนเดิมป่ะหรือ111ผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะ111แหละทุกคน เอ้ยเนเธอร์แลนด์ CB เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามิกกี้ฟันเฟน เฮ้ย แตกเฉย เฮ้ยแตกเฉย สวยมิกกี้ฟันเดอเฟนมาว่ะทุกคน ไม่ออกเฉย โอ้โห เร็วจัดเป็นแบ็คที่โคตรเร็วอ่ะทุกคน โอ้โหตัวโคตรดีอ่ะทุกคนไอ้เหี้ย แม่งดีจริงเอาไปแพ็คต่อไปกันเลยครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาแม่งได้มิกกี้ฟันเดอเฟนอะไรจัด มาครับจังหวะนี้ครับเราจะมาเปิดแพ็ค 3,000 ก่อนนะครับ เรียกน้ำย่อยนะครับ แม่งจะมาเรียกน้ำยงน้ำย่อยกันนะครับ บวกน้อยจัด110แน่นอนว่ะ ที่110ไม่น่าจะ110นะทุกคนเลย110แน่ว่ะเอ๊ะ โอ้โห110จริงๆด้วย เอเดสันหรือเปล่าน่าจะใช่ มาต่อมาแล้วแพ็ค 7,500ครับทุกคน แพ็ค 7,500โอ้โหเกลือตรงเลทเลยครับอันนี้ตรงเลทเลย โอ้โหตรงเลทจัดเลยทุกคน โอ้โห ไอร์แลนด์ GK เคเลเฮอร์ว่ะเฮ้ย โอ้โหเคเลเฮอร์ออกมาทุกคนแม่งเกลือจัด เมื่อกี้อย่างน้อยก็ได้มิกกี้ฟันเดอเฟนนะไปแพ็คต่อไปเลย มาครับเรื่องวันนี้ แพ็ค 3,000 อีกเช่นเคยนะน้ำย่อยนะเอ๊ะไม่ใช่ดิ ไม่ได้แพ็ค 3,000 ได้ผมดูเพชรผิดนะทุกคน มาครับกดมาเลย แพ็ค 3,000 นะครับ โอ้ย อะไรจะออกครับ ฝรั่งเศส CB เดนี่ยูโรปะ เอ้ยยูโรจริงเลยยูโรคัพเค้กออกนะทุกคนเลย โอ้โหแต่เป็นไงไม่รู้แต่เต่ามากครับ โอ้โห แต่ต้องตีเมตรก่อนไงอาจจะเก่ง มาครับแพ็ค7,500ครับจะออกอะไรครับ 4,500 7,500จะออกอะไร บวกมา40เอ้ย30หรือเปล่า มาครับมาครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห แม่ง เคเลเฮอร์มึงมาทำไมอีกเนี่ยโอ้โหอีละ โอ้โหออกอีละแม่งเอ้ยเคเลเฮอร์ออกไอ้ซอด โอ้โหเคเลเฮอร์ออกเฉย มาแพ็ค 3,000 อีกเลย ไม่รีรอแล้วทุกคนกดแม่งเลย นะจังหวะนี้ บวกเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย ฝรั่งเศสเอที อุ้ยไอคนเออคาโตน่าเฮ้ยคาโตน่า เฮ้ยคาโตน่าโอ้โหเชี่ยไอดีนี้ไม่มาดวงจัด ไม่ดวงนี้จัด โอ้โหแคปเลยแคปเลย โอ้โหสุดจัด ถือว่าดีจัดเลยทุกคนแม่ง มาครับเรื่องเดือแพ็ค 7,500นะทุกคนเลย มา แพ็ค 7,500นะครับ โอ้โหโอ้โหแพ็ค 7,500ครับจังหวะนี้ ว่าไงครับพี่ชายนายเจลเนเธอร์แลนด์ CB อย่าบอกนะว่าไอ้เชี่ยโคตรดวงดีไอ้ดีนี้ไอ้เหี้ย เชี่ยมิกกี้ฟันเฟนออกอีกโอ้โหโคตรคุ้มไอ้สัส โอ้โห ดีจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย สวยสวยสวย ดีจัดดีจัด เอาเรื่องว่ะ ไม่มิกกี้ฟันเฟนออกว่ะ เฮ้ย เอาแล้วไง เอาใส่เข้าทีมเลยนะทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิป react นะแต่ผมเปิดย้อนหลังให้ทุกคนเลยผมบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะมีแหลกๆหน่อยนะถ้าทุกคนเลย ประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคนนี่ โอ้โหคาร์ตูน่าแม่ง เท่จัดเลยทุกคนเลย ก็ บายแล้วทุกคน มีแค่นี้แหละฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนบ๊ายบายถ้าอยากผมเปิดแพ็คอีกก็กดไลค์ครับ บ๊ายบายทุกคน